โอ้ยเบิ่งครับพี่น้องครับป่าครับโอ้ปลาจีนครับ ป่าเพิ่นให้ลงไปเตรียมตัวนะครับเนี่ย โอ้ยครับพี่น้องโดดตามหมดคน โอ้บุญนะครับโดดอยู่บุญครับปาด โอ้ยครับ ปาดเบิ่งครับโดด มันเป็นคลองนะครับนี่ครับเบิ่งพี่น้องมันมายืนนี่ครับเป็นคลองรองห้องหินนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เราก็พาพี่น้องมาลงป่าอยู่บ้านดอนคาตำบลเชียงหวางอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรเฮานี่แหละครับ มื้อนี้ก็ทุกอุปกรณ์หนึ่งร้อยบาทนะครับผม บ่ว่าจะเป็น บ่ว่า บ่ว่าจะเป็นแหเป็นสะดุ้งกระเดื่องนะครับ สะดุ้งใหญ่สะดุ้งหยังก็บัตรราคาหนึ่งร้อยบาทเบิดแล้วครับพี่น้องครับ นะครับน้องนี่เพิ่นก็บ่ได้ลงมาหาปีแล้วนะครับ นะครับตอนนี้ก็พร้อมเพิ่นก็เตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วครับพี่น้องเพิ่นก็พร้อมแล้วครับผม หากพยาบาลเพิ่นเปิดงานนะครับ เพิ่นเปิดงานนี่ก็เอาเลยครับผม เริ่มครับผม เอาละครับแห่เพิ่นวานแล้วครับ เอาเลยครับพี่น้องโอ้ยครับเบิ่งปลาจีนครับอ๋อ เบิ่งครับทางคุณครับ ปาดเบิ่งแหอยู่ห้องนี่ครับ โอ้ถ้าเบิ่งมันจะตุ่มขึ้นมาครับพี่น้องครับปาด เอาครับถ้าเบิ่งครับผมมันจะตุ่มขึ้นมานี่ครับ กำลังอีห้าวขึ้นมาครับ ไปพอเราเยอะขึ้นมาครับบาทดีครับ
เอางัดขึ้นไป
โอ้ยแต่ว่าขึ้นมาเบิ้งนะครับบาทแรกป๊าด โอ้ยครับพี่น้องครับเป็นตุ่มขึ้นมาครับป๊าดเบิ้งปลาจีนครับ โอ้ยปลาจีนปลาตะเพียนครับ ป๊าด เบิ้งครับ โอ้ยวันแห่บาทเดียวครับพี่น้องครับ โอ้ยเอาขึ้นมาครับมองนี่ปลาจีนครับป๊าด เบิ้งครับพี่น้องโอ้ยเดี๋ยวลากขึ้นมาครับ โอ้ยมันนะแห่แต่ละด่างมื้อนี้โอ้ยคักอีหลีครับ โอ้ย อ๋อคักคักครับปลาจีนมื้อนี้คักอีหลีครับพี่น้อง สะดุ้งน้อยข้างฟังครับนี่อุ้ยปลาจีนมาเข้าบาทสามบาทสี่พุ่นนะ นี่แหละครับป๊าดครับพี่น้องครับเบิ่งครับเบิ่งพี่น้องมันอียกเอาครับ มีแต่ปลาจีนครับ อุ้ยคักคักครับปลาจีนมื้อนี้ครับ อุ้ยคักอีหลีครับปลาจีนน้องหาปีมื้อนี้ครับผม โอ้ยแหคักอีหลีครับมื้อนี้แห โอ้ยเบิ่งครับพี่น้องบาดนี้โอ้ยสองด่างเหนียว โอ้ยด่างหนึ่งออก โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งครับใกล้ๆนี่ครับโอ้ยเอาครับตักเอาครับ โอ้ยเบิ่งครับ เบิ่งรถครับพี่น้องมื้อนี้ถือซุมุมสุแก่แล้วครับปลาจีนมื้อนี้ไปทั่วน้องแท้ครับ ปลาจีนใส่โลสองโลนะครับ จีนใส่โลสองโลหลายครับมื้อนี้ เบิ่งครับพี่น้องโอ้ยเพิ่นวานเอาปลาจีนนี่คักเยครับมื้อนี้ โอ้ยพี่น้องครับคักครับมื้อนี้ปลาจีนครับ ปลาจีนกับสวายครับโอ้สวายมันมาถึงแหเพิ่นแล้วครับ ส่วนหลายก็เป็นปลาจีนนะครับผมมื้อนี้ ปลาธรรมชาติบ่ค่อยได้เห็นนะครับ อุ้ยแหบาทเนี่ยปาดวานบาทเดียวครับผมปาดเอาขึ้นบ่ไหวครับ ปาดได้ลากขึ้นเลยครับสองคนเพิ่นครับอุ้ยครับพี่น้องเบิ่งครับ ปาดดอกนี่ไหม ปาดครับพี่น้องครับเบิ่งครับอุ้ยวานบาทเดียวอีวันนี้ <laughs> เต็มแหเลยครับ ปวดไหววะเนาะครับ เบิ่งครับ ปลาตะเพียนปลาจีนครับสวายก็ถือครับผมโอ้ได้ทุกแนวปลาเลยตัวนี้ โอ้ดิปลาขาวนะหมอครับนะ
ปลาสวาย
บอครับแม่ตัวนี้ไหมครับ โอ้สบายหน่อย โอ้มันมันครับอีพอเราโอ้มือนี้สองบาทแล้วได้เต็มแหเนี่ย โอ้ปลาจีนไงครับ สะดุ้งตังเบิ้นครับผม คุณนะครับสองด่างครับด่างข้างหลังกระถือครับ นี่แต่ปลาจีนครับผม นะครับโอ้ยปลาจีนงามๆครับผม ใส่โลสองโล สมมติมาขางฟังแล้วครับโอ้ยเต็มแหกันครับเนี่ยปลาจีนครับ เบิ่งครับพี่น้องครับโอ้ยถืออ้อมข้างอ้อมแมวอยู่ครับสะดุ้งแต่ละดังวะนี่ โอ้ยคักอยู่แล้วครับน้องนี่ครับห้าปีสมคำเพิ่นว่าดีครับบ่ได้ลงห้าปีนะนี่ครับตัวปลานิ่นก็มีอยู่ครับเห็นปลานิ่นอยู่ครับบัดนี้ตัวปลาใหญ่ครับปลานิ่น นี่เป็นน้องห้องหินนะครับเป็นหินนะครับหลาย เป็นยางยกเอาครับดังนี้ เบิ่งครับพี่น้องครับโอ้ยยางยกเอา สามสี่บ่ครับบาทนี้ เอาครับตักเอาครับ โอ้ยปลาจีนครับ ปลาจีนใส่โลสองโลครับเนี่ย ตักเอาครับพี่น้อง สามตัวครับผมเรียบร้อยครับได้ครบเบิดครับผม บ่มีออกจากตัวครับ เบิ่งครับดังนี้เขาสามเมื่อครับโอ้ยครับพี่น้องครับ แต่ละบาทตามซ้อนนี่ดีครับ มันมีไผมาน้องนี่บ่ผิดหวังนะครับผมกับบัตรราคาถูกๆนี่ครับบัตรราคาหนึ่งร้อยบาทถูกอุปกรณ์นะครับ โอ้ยครับพี่น้องครับเมืองเจ้านี้เป็นจับเอาเลยครับปลาสวายครับ พอประเด็นพดยังยากครับท่านตักนี้อาจจะว่าได้นะครับ งานเก่าๆครับ นี่ครับเทคนิคการเอาปลาสวายเพื่อนครับโอ้ยง่ายๆเลยครับ ง่ายๆครับผมโอ้หลุดมือครับโอ้ยเสียดายเนี่ย เอาครับข้างฟังสะดุ้งน้อยเอาอีกครับ หมานทุกคนอยู่นะครับมาเนี่ยน่าจะได้ปลาไปกินเยอะทุกคนอยู่นะครับ ปลาไหลอยู่ครับ อย่างนี้ครับเจ้านี้ก็จับเอากันครับปลา แต่เป็นปลาจีนนะครับ ได้ครับ เอาด่างตักมาห้องมาอยู่ โอ้ยบุญนะครับปลา บาทนี้ ของเจ้านี่ครับโอ้ยสามตัวสี่ตัวปลาอันนี้ตัวเงี้ย เอาครับอะไรตักเอาครับผม อุ้ยบาทเนี่ยทำซ่อนนี่ครับ มันมันเลยครับเจ้าเนี้ย สะดุ้งกระเดืองโอ้ยสะดุ้งไอ้ตั้งดังเนี่ย โอ้ตักเอาครับ
เนี่ยกระเป๋ายังอยู่เส กระเป๋ายังอยู่เส
เบิ่งครับโอ้ยพี่น้องมันกำลังถ่ายรูปอยู่ครับ โอ้ย เอาขึ้นมาครับ เอาครับเป็นไงกำลังจะขึ้นฟังพี่แล้วครับผมเราถ่ายไปเบิ่งน้ำกันไกลๆแล้วครับ โอ้ยมันมันเลยครับเนี่ย โอ้ยครับ
บักกันนั่นก็ได้
ขอบคุณครับ
ลุงเดียนเดซัน
ปลาสาม
เราได้บ่
เบิ่งครับเบิ่งครับพาพี่น้องมาเบิ่งไกลๆครับ โอ้ตัวใหญ่แฮง
เอาแหวกูบัดนี้
ไข่ไข่มันไข่
อ๋อตัวใหญ่หนึ่ง
เอาสอบมาใส่แต่แม่ เอาแนวมาใส่
ประมงเขา
อุ้ยมันมันครับผมสันซ่อนดีครับพี่น้อง
ได้หลายบ่ได้หลาย
เอาแนวมาใส่แม่บัดนี้
ปลาในมาถึงสะดุ้งครับโอ้ได้แล้วครับ เรียบร้อยครับโอ้มาตายสะดุ้งน้อยอยู่อีนี่ครับน้ำตื้นๆนี่ครับผม โอ้ยครับมันมันครับทรงไทยครับนี่แม่เราอุ้ยปลาในใหญ่ ตามซ่อนครับครับอุ้มมาแล้วครับบัดนี้ อุ้มใส่ด่างตักมาแล้วครับ บาดครับพี่น้องครับเบิ่งครับบาดปลาในใหญ่อุ้ยได้อุ้มขึ้นมาเลยครับนี่อีแม่เราถือทรงไทยก่อนกลับครับนี่ เอาครับมันหมันนะครับ อุ้ยคักดีครับพี่น้องครับป๊าดหามขึ้นบ่อยครับ โอ้ยมันมันเลยครับพี่น้องครับเจ้าเนี่ย ในหามขึ้นเลยครับ อ่าครับพี่น้องครับคลิปนี้ผมก็อีพ่อไปส่ำนี้ก่อนนะครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นลงปลาอยู่บ้านดอนคา ตำบลเชียงหวางอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดร เฮานี่นะครับ มื้อนี้ก็ อัตราการลงก็ทุกอุปกรณ์หนึ่งร้อยบาทนะครับบ่ว่าจะเป็นสะดุ้งตั้งหรือเป็นแห แหแพแหข้างฝั่งก็หนึ่งร้อยบาทเบิดนะครับพี่น้อง ไอ้น้องนี่ก็ห้าปีแล้วนะครับที่เพิ่นบ่ได้ลงมาครับ ปลาก็คักอยู่ครับ ปลาเป็นปลาปล่อยนะครับมื้อนี้ ปลาปล่อยซะส่วนหลายครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พี่น้องเฮามาลงก็คือสิบ่มีไผผิดหวังหรอกครับ กับบัตรราคาหนึ่งร้อยบาทมื้อนี้ครับ ได้ปลามากินมาอยากซุคนอยู่ครับ เพราะว่าปลามันก็หนาเติบอยู่ครับ นะครับคลิปนี้ผมก็สิพอไปส่ำนี้ก่อนนะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปของทีมงานเฮานำนะครับ สวัสดีครับ